จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามแลงค่ะ ยามแลงของฝรั่งเศสนะคะ หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มค่ะ ยังตะเว้นอยู่เลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือ1 ทุ่มค่ะ จากนาทีเนาะ 1 ทุ่ม 10 นาทีค่ะ สิพาไปเบิ่งอัน สวนที่จาน ปลูกกระเทียมไว้ค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง เดินเล่นในสวนหลังบ้านเวลา1 ทุ่มค่ะ บ้านเฮาค่ำเนาะค่ะอยู่นี่บ่ทันค่ำ คันหน้าร้อน4 ทุ่มก็ยังตะเว็นนั่นบ่ทันได้ตกดินอยู่ค่ะ ยังเป็นคือจั่งอั่นยามมื้อเที่ยงอยู่ค่ะ หน้าร้อนนานค่ำค่ะ แต่ว่าเวลานั่นไปแล้ว แต่ว่าตะเว็นบ่ทันได้ลงดินค่ะ4 ทุ่มหน้าร้อน อันนี้หน้าอันใบไม้ผลิเดี๋ยวจะพาเบิ่งอันกระเทียมป่าค่ะ จะเอามาปลูกปีก่อนๆค่ะ กำลังแตกแพค่ะพี่น้อง กำลังแผ่ เห็นบ่ค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง กระเทียมป่าค่ะ กำลังงามค่ะพี่น้องเบิ่งเห็นบ่อันในหน่อยๆมันนั่นกระเด็นออกมาโอ้หน่อยๆนึงก็เป็นมันดอกค่ะ จะเป็นดอกเนาะจอ <laughs> ค่ะ เป็นดอกแล้ว ต้นหน่อยก็ขึ้นเพียบอยู่ค่ะพี่น้อง ทางนี้มาอีกค่ะลมพัดไปตกใดก็ขึ้นหันค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้สวน เบิ่งสะระแหน่กำลังแตกค่ะ ขึ้นเองค่ะพี่น้อง อันนั้นผัก ต้นหอมบ้านเพิ่นบ้านกระเจ้าค่ะ กำลังงามค่ะพี่น้องสิได้ตัดไปไว้อันใส่อัน ตู้แช่ไว้ค่ะพี่น้อง ไว้ได้กินยามมันหน้าหนาวค่ะ เบิ่งอัน แฟนจะเอาอันขี้ดินเหนียวมาทับจะก็เลยอัน ขุดขี้ดินเหนียวออก ก็เลยเอามาไว้ทั้งข้าง เบิ่ง ขุดถืกเม็ดกระเทียมมันเกิดขึ้นอีกค่ะเบิ่งกำลังแตกค่ะพี่น้อง กองดินเหนียวค่ะเห็นไหม กำลังแตกกำลังแตก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกระเทียมที่จะปลูกกันมื้อนั้นค่ะ ที่จะพาเบิ่งมื้อนั้นค่ะ ไปดูไปดูกันค่ะ นกอีหยังบุค่ะเว้าเทิงเช้าเทิงแลง ต้นอันนี้ก็มีดอก ชมสวนค่ะ ชมสวนยามแลงพี่น้อง ดอกงามอยู่เด้ล่ะค่ะ แต่ว่าใบมันน่ะเป็นหนามค่ะ หาก็เห็นว่ามันเป็นดอก <laughs> จะอยู่6 ปีจะเพิ่งเห็นดอกมันค่ะ ส่วนใหญ่แฟนจ๋าสิตัด อันนี้เราบ่มีเวลามาตัดค่ะ มันก็เลยขึ้นมาเป็นพรมอาสาจั่งซี้ค่ะ เบิ่งต้นหอมหอดหอมกันบ่เนาะ กระเทียมกระเทียมค่ะพี่น้อง ท่านมีเวลาตัดหญ้าอยู่ กระเทียมกระเทียมที่จานพามาปลูกตอนนั้นค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันอากาศหนาวมันหดบ่ทันได้ค่ะคันหดจักรยานมันนั่นเขาเอิ้นหยังยานมันนั่น คือจั่งเวลาเราเอาแนวไปแช่แข็งแล้วออกมามันจะลวกไหมคะคันหดมัน เขาเจ้าจะบ่ค่อยหดสวนกันค่ะอยู่นี่ แต่ว่าคันอยู่ในเรือนพอช่ำจะหดอยู่ค่ะแต่อยู่ข้างนอกจะบ่หดอันนี้ เบิ่งเม็ดผักชี จะหว่านจะว่ามันสิบ่ขึ้นค่ะพี่น้องจะสิเบิ่งใกล้ๆอันนี้ต้นหอมหอมแบ่งบ้านเฮาค่ะ หอมแบ่งกับผักชีจะหว่านแต่ว่าต้นหอมมันสิบ่ขึ้นค่ะ มันบ่เป็นตลอดปลูกแล้วขึ้นเบิดซุอย่างค่ะพี่น้องผักชีก็ขึ้น ถัดไปก็จะเป็นต้นหอมเหมือนเดิมแต่ก็เป็นอันต้นหอมป้อมเนาะค่ะ ค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะพี่น้อง ดินอาจสิแห้งมันพรวนดินบ่ได้แล้วค่ะบัดนี้อันต้นนั้น ต้นผักน้อยขึ้นต้นนั้นหอมป้อมขึ้นผักชีขึ้นมันพรวนบ่ได้ค่ะมันเกิดทีกันพรวนก็ตายเบิดค่ะพี่น้อง เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆ นี่คือหอมป้อมค่ะ พรวนดินบ่ได้ รอมันใหญ่อย่างเดียวค่ะพี่น้องเบิ่งต้นหอมจะกำลังแตกงามๆค่ะ ถัดมาก็จะเป็น ต้นหอมคือเก่าค่ะต้นหอมกับผักชีค่ะ ขึ้น ค่ะ ต้นน้อยๆผักชีค่ะ กำลังขึ้นงามค่ะต้นหอมกำลังแตก ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นกระเทียมที่จะปลูกช่วงนั้นค่ะผู้ใดได้เบิ่งคลิปแรกของแกก็จะเห็นค่ะ หน้าใบไม้ผลิ ดินอาจสิแห้งค่ะ ฝนตกเมื่อวานนี่แห้งแล้วค่ะเพราะว่ามื้อนี้ส่งแดดๆจักหน่อย แห้งหมองซุ่มเนาะค่ะ อยากพรวนดินก็พรวนบ่ได้พี่น้องเอ้ยจะแม่นลำผิด อันเห็นมันนั่นเม็ดเก่าพันธุ์เก่าว่ามันสิบ่ขึ้นค่ะก็หว่านถิ่มหว่านขว้าง มันก็เกิดให้เสยอยู่ ก็เลยสิพรวนบ่ได้หอมก็สิเซางามแล้วค่ะบัดนี้ สิพรวนได้แต่กระเทียมค่ะแต่กระเทียมก็ยังมีอันเม็ดหอมป้อมขึ้นอยู่ค่ะหอมป้อมกับผักชีแต่บ่ค่อยหลายค่ะเพราะว่าบ่ได้หว่านอันนี้คือในมันกระเด็นมาใส่ซื่อค่ะ ฟังเสียงนกเว้ากัน จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พามาชมสวนเนาะค่ะ ชมสวนยามแลงเนาะค่ะ โอ้เห็นบ่ค่ะตัวมันเว้าเบิ่งจะเสเบิ่งนกค่ะพี่น้อง โอ้อยู่เทิงอันจานอันนั้นเขาเจ้าเพิ่นก็เห็นบ่ เอาเศร้าเว้าแล้ว เห็นบ่ค่ะ มันฮ้องตอบกัน เอิ้นกันเข้าฮังเอิ้นกันกลับคืนบ้าน ยามมื้อเช้าแต่ตี 5ค่ะพี่น้องแจ้วแล้วแจ้วแล้วอยู่ หาลางเที่ยคือจั่งมันเถียงกัน <laughs> เบิ่งจะพาเบิ่งเบี้ยสลัดค่ะพี่น้อง เบี้ยสลัด <laughs> บ่ได้กล้ายากค่ะพี่น้องมันเกิดเอง ต้นเก่ามันนั่นแก่แล้วมันนั่นในมันโลนค่ะเบิ่ง กำลังสิพอบ่ง <laughs> ปีนี้บ่ได้หว่านยากค่ะขึ้นเองเลยสลัดจ้า อันถ้าให้แฟนจ๋ามาแม่นบ่ได้ลงมาเบิ่งสวน หลังคาหายไปอีกค่ะพี่น้อง 3แผ่น4แผ่น หายไปหมดเลย ต้องได้แอมใหม่ค่ะพี่น้อง สวนกำลังเขียวชอุ่มค่ะ ใบไม้ผลิกะงามจังหนึ่งค่ะหน้าร้อนนี่บ่เป็นตาเบิ่งแต่ว่าหน้าใบไม้ผลิตาเบิ่งตาชมอยู่ค่ะ มันเป็นอันชุ่มชื้นนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะมื้อนี้ บ่ค่อยหนาวค่ะ16องศาค่ะ จ้าพี่น้อง ค่อยกลับมาพ้อกันในอันกับจ๋าในคลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เว้าหลายสายยาวเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าในเด้อค่ะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป อันจะอาจสิกลับไปหาสายก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเพราะว่าช่วงนี้กำลังยากอยู่ค่ะบ่มีฮอดเวลาลงคลิปค่ะ คันยามจ๋าว่างจะสิฟ้าวกลับไปหาทันทีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะแล้วมาพ้อกันในคลิปหน้าถ้าลุ้นกันค่ะว่าจ๋าสิพาเฮ็ดหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ